สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะพูดถึงเรื่องการหาปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากตอนที่ 3 แล้วนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาตอนที่ 3 นะคะ เรามาสรุปก่อนหน้านี้ว่า 2 คลิปที่ผ่านมาคุณครูได้พูดถึงเรื่องอะไรบ้างนะคะ เรื่องแรกเนี่ย คลิปที่1เนี่ยจะเป็นเรื่องของสูตรที่ 1 ค่ะ การหาปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ก็คือเอาความกว้างคูณความยาว แล้วก็คูณความสูงนะคะ ส่วนอีกสูตรหนึ่งคือปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก เท่ากับพื้นที่ฐานคูณความสูง อย่างไรนะคะคำว่าพื้นที่ฐานเนี่ย พื้นที่ฐานมันก็คือเราก็เอาความกว้างคูณกับความยาวนั่นเองนะคะ นักเรียนต้องจำสองสูตรนี้ให้ได้นะคะ เราไปดูเนื้อหาของคลิปนี้กันค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเนื้อหาที่อยู่ในหน้า ข้อที่ 1 หน้า 109 นะคะ โจทย์มีอยู่ว่า กล่องพลาสติกทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก วัดขนาดภายในได้ดังรูปนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ สิ่งแรกของการหาปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก เราต้องเขียนสูตรก่อนนะคะ ซึ่งสูตรของมันมี 2 สูตร ตรงนี้ครูเลือกสูตรที่ 1 คือปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก เท่ากับความกว้างคูณความยาวคูณความสูง อะไรคือความกว้างคะ ถูกต้องค่ะ 20 เซนติเมตรคือความกว้าง ความยาวคือ 10 เซนติเมตร ความสูงคือ 25 เซนติเมตรนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็น 20 คูณ 10 คูณ 25 หน่วยของปริมาตรคือ ลูกบาศก์ หน่วยเป็นอะไรคะ ถูกต้องค่ะ เซนติเมตร ต่อไปค่ะ เราเอา 20 คูณ 10 คูณ 25 เรียนไปทดในเศษกระดาษได้เลยนะคะ จะมีค่าเท่ากับ 5,000 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เราไปดูตัวอย่างต่อไปกันเลยค่ะ อันนี้ไม่มีรูปนะคะ โจทย์ของมันมีอยู่ว่า ถังทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก กว้าง 1.2 เมตร ยาว 1.5 เมตร สูง 1 เมตร เพราะฉะนั้นครูจึงเลือกใช้สูตร ปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก เท่ากับความกว้างคูณความยาวคูณความสูง คืออะไรคะ นี่ค่ะ ความกว้างก็คือ 1.2 ความยาวก็ 1.5 และความสูงคือ 1 เราก็นำตัวเลขทั้งหมดนี้มาคูณกันก็จะกลายเป็น 1.2 คูณ 1.5 คูณ 1 หน่วยของมันเป็นอะไรคะ ถูกต้องค่ะ เป็นเมตร เพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็นลูกบาศก์เมตร เราตัวเลข 3 ตัวนี้คูณกันนักเรียนทดในเศษกระดาษได้เลยนะคะ ก็จะกลายเป็นเท่ากับ 1.80 หรือเขียนแค่นี้ก่อนลูกบาศก์เมตร บางคนบอกว่าครูครับ ผมเขียนแค่ 1.8 ได้ไหม ได้นะคะ เราสามารถเอาตัวนี้ออกได้นะคะ เพราะฉะนั้นจาก 2 ตัวอย่างของคลิปนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ สิ่งแรกในการหาปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก นักเรียนจะต้องจำสูตรให้ได้ว่า เราควรจะใช้สูตรไหนนะคะ ระหว่างสูตรที่ เราจะใช้สูตรไหนระหว่างสูตรที่ 1 กับสูตรที่ 2 เห็นไหมคะ สูตร 2 สูตรนี้นะคะ นักเรียนต้องจำให้แม่นเลยค่ะ นี่นะคะ นักเรียนต้องจำให้ได้นะคะว่าสูตรไหนเป็นสูตรไหน ก็จะกลายเป็นปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเท่ากับความกว้างคูณความยาวคูณความสูง หรือสูตรที่ 2 คือปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเท่ากับ พื้นที่ฐานคูณความสูงนะคะ ขอให้นักเรียนโชคดีค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ